ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ช่องนะมวยไทยนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมา เล่น Free Fire นะครับห่างหายกันมานานเลยครับ เกม Free Fire ฮะ ซึ่งผมก็จะมาเล่นโหมด 4v4 นะครับ ผมจะเล่นกากไหมผมไม่รู้ฮะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นกัน นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ นะก็แต่ง ชุด นะฮะเท่ๆครับ ลงแรงนั่นเองฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยเล่น 4v4 เท่าไหร่ ผมจึงสังหาร 38 บูย่าแค่ 6นะ KND แค่ 1.21 อะ
I trained myself for this on Bermuda.
ซึ่งผมจะบอกว่า รู้ไหมครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ซึ่งผมหมดการเกมปีกนกนี้ไปแค่ 1,700 ซึ่งสามารถไปสุ่มได้นะครับ หมดกิจกรรมวันนี้ครับวันที่ 12 สิงหาครับ วันแม่พอดีครับ วันแม่ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะอวยพรแม่เยอะๆนะครับ เดี๋ยวต้องก่อน
Thanks.
First blood.
มีคนเบิ้ลระเบิดมาครับ มีคน เบิ้ลระเบิดมา
Double kill.
แต่งตัวสไตล์อินโดนีเซียนี่หว่า
Thanks.
ซึ่งผมต้องการกล่องยามาก เจอแล้วหนึ่งตัว
Triple kill.
ไม่ได้คิว
Look at me go. I'm not the old me no more.
ซึ่งผมจะทำคลิปแบบลงคลิป เกือบทุกวันเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะ ผมจะย้ำนะผมจะลงคลิป เดือนตุลาคมอย่างเต็มที่นะครับเป็น ปิดเทอมนั่นเองครับ ปิดเทอมนะครับก็เลยจะลงคลิปแบบเต็มรูปแบบครับ นี่อาจจะไม่เต็มรูปแบบคือ อาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งก็มีนะฮะ ช่วงนี้ฮะก็ไม่ค่อยอัพลงคลิปช่องนโมมวยไทยเนาะ
ช่วยด้วย
First blood.
Thanks.
Double kill.
เสือ สาวมาแล้วก่อน ยิงมันนะคอยดูนะท่านผู้ชมเดี๋ยว เอามันตายแน่ฮะ ยิงก็คือเท่ากับตายครับยิงมัน หัวลากคมๆครับ
พบศัตรูแล้ว
อย่าให้เจอแป๊บนึงนะ
First blood.
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ทันตั้งตัวครับ
ขอโทษ
Double kill.
Triple kill.
Look at me go. I'm not the old me no more.
แรงแดงนะฮะ ใครๆก็ขึ้นได้นะ แต่ก็ต้องอาศัยเวลานะครับ ที่ผมขึ้นเนี่ยผมขึ้น
First blood.
ไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะ ขึ้นยากมาก ยากจัดเลยผมบอกเลยนะ ตบแบบ สเต็ปหลบแบบ 10 IQ ฮะ หลบได้อะไรได้เนาะ เอ้าหัวต้นไม้กัน
Double kill.
เออ ตาย เกือบโชว์โง่แล้วครับ ขออภัยที่พูดคำนี้เกือบโชว์นั่นไง เกือบแล้วฮะ แต่ เมื่อกี้ผมไม่ได้โชว์โง่นะ ผมคิดว่าคนมันอาจจะอยู่ในหมอกแล้ว เอ้ยอุ่นในหมอกอะไรล่ะโอ้ ผมนี่นะ แล้วกัน อยู่ในหมอกฮะ นึกว่าอยู่ในหมอกแล้ว ซึ่งผมไม่รู้ไง แล้วคือเพื่อนคือแบบอยากโชว์สเต็ปทนายอ่ะ แต่
Double kill.
โดนเขายิงหัวตายอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เอาเลยนะ ผมจะบอกเลยคนประเภทนี้คือ อย่าด่าเลยดีกว่าฮะ ไม่ใช่ด่านะ อย่าวิจารณ์เลย จะบอกว่า ดูเหมือน เอาแง่ดีหนูเหมือนแบบ เขาจะเก่งไง เขาจะเก่งสไนให้ได้ จริงๆเขาแบบ ไม่โดนหัว แต่เขากลับมายิงหัวอย่างนี้แล้ว ทำไมเขาถึงเล่นสไนทั้งที่เขายังไม่เก่งเลยอ่ะ อันนี้ แค่อยากถามเขาฮะ ว่าทำไมเขาถึง ไม่ใช่ปืนอย่างอื่นที่มันไม่ใช่สไนอ่ะแล้วเขาเล่นสไนอ่ะท่านผู้ชมแล้ว ทั้งๆที่ตัวเองเล่นไม่ได้อ่ะ ผมโชว์ให้โชว์เพื่ออวดหรืออะไรกันแน่โอ้ งงเหมือนกัน
First blood.
ตอนนี้ต้อง game over แน่ฮะ แบบนี้ game over
Thanks. ช่วยด้วย
Double kill.
มาเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแล้วครับ
Triple kill.
เรียบร้อยเพื่อนเราทำแล้ว ตอนนี้ชนะครับผม
Look at me go. I'm not the old me no more.
คนหนึ่ง
First blood. Double kill.
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเล่นต่อเนาะ ผ่านมา12 นาที สักตาหนึ่งขึ้นพระสามฮะ แล้วก็จบคลิปเลยฮะ
I trained myself for this on Bermuda.
โอ้ย ลืมฮะ
First blood.
Time to get some pizza and regroup.
โอ้ขอโทษครับที่โชว์โง่ครับ
First blood.
ดูเพื่อนแต่ละคนเขาไม่ชุบเลยอะแล้วเขาเดินผ่านเลยท่านผู้ชม
Double kill. Triple kill.
คุณป้าคะจ้า หนูอ่ะ ขนมครกอะไรนะที่มีทองคำเปลวข้างบนอ๋อขนมครกมงคลใช่ใช่อันนั้นหนูเห็นในเน็ตเพียบเลยค่ะ ใหญ่นะตามรูปเลย โอ้เหรอยินดีด้วยจ้า ปัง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 ค่ะขอให้สำเร็จสำเร็จนะจ๊ะ จ้าพรสอง จ้า
ขายดีจังเลยป้าผมเอาถาดนึง
ถาดนึงเหรอ
ได้ข่าวว่าร้านป้า
ดีจ้ะ
First blood.
เฮ้ย
Double kill.
ไปทำบุญมา
Double kill.
ขายก็รวย มีความสุขมีความสุข
Triple kill.
เยี่ยมครับเพื่อน
Look at me go. I'm not the old me no more.
ไม่โดนสักดอกครับ
First blood.
มึงร้องเพลงขนาดนี้มึงไม่ได้อยู่ยุ้งข้าวอะ อย่างเดียวเลยยุ้งข้าวทุกอย่างเลยหมด
Double kill.
Thanks.
ขอโทษที่ไม่ได้สกิล
Thanks. Look at me go. I'm not the old me no more.
ผมคิดมากเลยนะเอาเพลงโบราณโบราณคือแบบ
First blood.
โอ้
Triple kill.
ขอโทษที่ไม่ได้คิวนะครับ พอดีผมแค่ตัวโง่ครับ
ใช่ที่ไหน มันต้องกินข้าวสารสอนธนันข้าวเปลือกเงือกน้อยเรือคดข้าวใส่จานค่ะอะไรของ
พอสอนธนาข้าวเปลือกเสร็จปุ๊บก็จะเห็นเงือกลอยไง เงือกลอยเป็นไง
นี่ผิดกันหมดเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สุขสันต์วันแม่ทุกคนนะครับ